สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำงานกันที่นี่ค่ะ บ้านริมทะเลสาบ นี่บรรยากาศดี แต่เมื่อกี้เนี่ย ลงไปทำไม้อันนู้นเห็นไหมคะ มีไม้ใหม่อันนึง นั่นแหละค่ะ แล้วก็ เราก็ทำจากด้านบนลงมาเปลี่ยนไม้ข้างบนนั้นด้วย อากาศร้อนอบอ้าวมากเลย ป้าอ้อยกับลุงนะเหงื่อหยดเหงื่อย้อย พอเวลาเราอายุมากแล้ว เหงื่อออกเนี่ยมันก็จะทำให้เราเหนื่อยมากขึ้น แล้วเมื่อเช้านี้ เห็นปลาวางไข่ มันใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ พอลมพัดไปทางนั้นมันก็จะไปอ๋อแล้วก็นู่น เห็นนกตัวใหญ่ๆไหมฝั่งโน้นนู่นบนหลังคามีนกเกาะอยู่ตัว น่าจะเป็นพวกนกกินปลานะคะ คิดว่าน่าจะเป็นนกกินปลา เพราะเมื่อกี้เนี่ยเขาบินออกไปจากตรงนี้ ตรงนี้คือสุดเขื่อนสุดด้านหนึ่งของเขื่อนแล้วนะคะ ไม่ใช่สุดเขื่อนน่ะ คือที่นี่มันก็จะเป็นแบบที่เวิ้งเข้าไปเป็นส่วนๆ มันก็จะมีเนี่ยลักษณะเนี้ยคนที่มีสตังค์หน่อยก็จะมาซื้อบ้านอยู่ บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนนี้คุณลุงก็ทำบันไดอันนี้นะคะ บันไดไม้มันผุค่ะ เรากำลังจะเปลี่ยนไม้อันนี้แล้วก็จะทำเขาเรียกว่า handrail นะคะ handrail ที่จับขึ้นไปข้างหนึ่ง ลมพัดมาตอนนี้เข้ามาทำในร่มก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะคะ อากาศสดชื่น บ้านนี้มีแต่ต้นไม้สูงๆใหญ่ๆนั่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็อยู่ ริมทะเลสาบบรรยากาศดีมาก นี่แหละค่ะงานของเรา วันนี้มาทำงานกัน ฮัลโหลคุณลุง How are you tired? <laughs> เป็นเหมือนต้นก้ามปูบ้านเราอ่ะ มันมีดอกสีชมพูเห็นปะ คุณลุงก็เคยมาขุดที่เนี่ยไปปลูกต้นหนึ่ง ก็จะต้นแบบนี้เลยดอกเหมือนกับจามจุรีบ้านเราเลย บรรยากาศดีค่ะ ใต้ต้นจามจุรีก็จะแบบติดอยู่กับริมน้ำ ตรงนั้นก็ลมพัดเย็นสบาย ดูยอดไม้ข้างบนสิคะ เห็นไหม ใบไม้มันพัดเนี่ย ถ้าอยู่ในร่มก็โอเคแหละ นี่เป็นดอกคู่แฝดของต้นกระถินนะคะ กระถินหวานน่ะ คุณครูวันเรียกมันกระถินหวาน แต่คนที่นี่เขาเรียกมันว่าเป็นกระถินฝรั่งนะคะ แต่ไม่ใช่ต้นนี้นะ มันเป็นคู่แฝดกัน ป้าอ้อยก็เคยลองกินแล้วค่ะ อร่อย แล้วก็รสชาติเหมือนผักกระถินบ้านเราค่ะ แต่ยังไงก็สู้ผักกระถินบ้านเราไม่ได้ เห็นไหมมีลมพัดพลิ้วๆหน่อย ก็ เอาไว้ก็ไปดูคลิปยาวกันนะคะ ป้าอ้อยทำคลิปยาวตัวนี้ด้วยนะคะ เรื่องของการมาทำงานที่นี่ แล้วก็มีเส้นทางของ สวยๆงามๆของชนบทในอเมริการะหว่างการเดินทางด้วยค่ะ ผุลักษณะเนี้ยค่ะ มันจะผุแบบนี้ ทำให้เราต้องเปลี่ยนมัน